ครับวันนี้เรามาดูเมนูส้มตำนะครับ นะครับคุณแม่ครัวครับ วันนี้เราจะทำเมนูส้มตำกันนะครับ สนับสนุนโดย ปลาร้าแม่อะไรนะ บุญล้ำ ฝาแดงนะครับฝาแดงนะครับ ฝาแดงสลับส้มตำครับ เมนูไข่เจียวนะครับผมเจียวเองครับ อร่อยแน่ๆ สูตรเด็ดเลยครับสูตรเด็ด อร่อยมากๆครับ ดูครับ เมนูเด็ดเลยครับอร่อยมากครับไข่เจียวของเราวันนี้ครับ ดูครับแม่ครัวของเราครับ ชิมแล้วครับ อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยแน่ๆครับวันนี้ ดูครับ บอกรู้ว่าอร่อยนะครับ